ทุกท่านครับมีประเด็นด่วนนะครับเมื่อจีนนั้นสวนกลับแล้วขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพตครับวันนี้วันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากที่สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการประกาศขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะในเช้าวันนี้คือวันที่ เก้า เมษายนซึ่งจีนเขาก็ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเริ่มมีผลวันพรุ่งนี้คือ สิบ เมษายนที่การตอบโต้แบบดุดันแบบนี้นะก็สะท้อนเห็นว่าจีนนั้นเลือกที่จะยืนหยัดแล้วนะครับไม่ถอยนะสู้เต็มที่ท่ามกลางสถานการณ์ที่หลายประเทศเช่นญี่ปุ่นนะรวมไปถึงทางฝั่งของเวียดนามก็อยากจะเข้าไปเจรจาประเด็นที่ต้องจับตาคือภาษีที่เพิ่มขึ้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะทำให้การค้าระหว่างสองมหาอำนาจของโลกนะครับอาจจะหยุดชะงักกันไปซึ่งมันจะไม่กระทบแค่จีนและสหรัฐอเมริกานะแต่ว่ามันจะสั่นสะเทือนไปถึง supply chain โลกและเศรษฐกิจโลกในภาพรวมซึ่งคุณทรัมป์เองเคยบอกว่ามาตรการภาษีมีความมุ่งหมายนะครับที่อยากจะ ป้องกันนะครับหรืออยากจะหยุดเรื่องของ การเอารัดเปรียบทางการค้านะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามันกลายเป็นสงครามการค้าเต็มรูปแบบแล้วนะครับนี่ก็แปลว่าโลกเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่มีความขัดแย้งด้านเศรษฐกิจจนกระทั่งตอนนี้เอาเศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์มากขึ้นแล้วนะครับในการบริหารความเสี่ยงของพอร์ตและการจับตานโยบายระดับโลกอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้อีกต่อไป ฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือตอนนี้ตลาดหุ้นยุโรปลง สี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นอเมริกาก็ปรับตัวลงต่อนะครับ เอาใจช่วยทุกคนครับสวัสดีครับ